สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับ Arthit MoTo Service อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมอยู่กับเจ้า ER6n นะครับ เดี๋ยวจะลองเครื่องมือ ตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมซื้อมาคือ MilwaukeE นะครับ MilwaukeE ตัวไหนตัวนี้ มิดทอร์คเลยนี่ตัวนี้เลย นี่มิดทอร์คตัวนี้นะครับ จะลองยิงสเตอร์หน้า ER ดู มันจะออกไหมนะครับนะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า จะออกไหมนะครับ ตัวนี้เป็นตัวมิดทอร์คนะครับ เดี๋ยวผมปรับอยู่โหมดไหนดีโหมด นะครับ โหมด3นะครับ กดโหมดนี้2โหมด3นะครับโหมด3เนี่ย เวลาขันออกจะประมาณ700กว่านิวตันนะครับ ไม่รู้จะพอหรือเปล่านะลองครับ ยิงนะครับ ตอนนี้ผมปลดกิฟแล้ว ลืมเลย ปลดกิฟหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองยิงแล้วนะครับ โอเค ไปครับ เฮ้ย ออกเว้ย ออกได้เลยนี่ครับ ออกมาแล้ว เว้ยใช้ได้ใช้ได้นะครับ อันนี้คือโหมดที่3นะครับ ก็ถือว่า โอเคอยู่นะอย่างเงี้ย นะครับ สามารถยิงออกได้ นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ก็ตามคำแนะนำของผู้ขายเลยว่าตัวนี้เพียงพอนะครับ ต่อการออกก็มาลองละ ก็ออกจริงๆนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันอาจจะเคยถอดมาแล้วเนาะเดี๋ยวต้องลองอีกหลายๆตัวนะครับ แต่คิดว่าน่าจะ ใช้ได้นะครับตัวนี้ โอเคครับผม เป็นไงครับ ทดสอบไปแล้วเรียบร้อย ก็ออกนะ สำหรับบล็อกตัวนี้ ก็ใครอยากจะได้ก็หาซื้อนะครับ Shopee ครับผมก็ไปรุ่น Shopee เหมือนกันสั่งจาก Shopee มาครับ ตัวประมาณ10,000มีทอนมา200มั้ง นะครับ แต่โชคดีคือได้ coin Shopee อีก นะครับ คืนมานะครับ ใครอยากได้ก็ลองดูนะครับ ตัวนี้ ผมก็ใช้อยู่นะครับ โอเคครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ เราอยากจะทำอะไร เราจะมาทำอะไรนะครับ เกี่ยวกับบิ๊กไบค์ก็ฝากติดตามด้วยครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ